สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ if statement หรือ if else นั่นเอง การใช้ if else ก็คือการสร้างเงื่อนไขขึ้นมานะครับ อย่างเช่นถ้าทำแบบนี้เข้าเงื่อนไขนี้เราก็ให้แสดงหรือว่าให้ดำเนินการตามนี้ หรือถ้าไม่ใช่ก็ให้ดำเนินการอีกอย่างหนึ่งนั่นเอง สมมติผมจะใช้ if else ในในกรณีของการตัดเกรดคะแนนนะครับ โดยผมจะกำหนดตัวแปร ชื่อว่า point ครับแล้วสมมติเรากำหนด point สมมติว่าได้คะแนน เก้าสิบ ครับ แล้วก็เราจะสร้างเงื่อนไข if ขึ้นมา บอกว่า if ภายในวงเล็บ ภายในวงเล็บนี่ก็เป็นเงื่อนไขที่เราสร้างขึ้น สมมติว่า point เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ ใช่ไหมครับ ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ แล้วเราก็จะสร้างวงเล็บปีกกาขึ้นมา เราก็จะบอกว่าให้มันแสดงทางคอนโซลออกมา ให้มันบอกว่า you get uh, you get grade four อ่าแบบนี้นะครับเอาเป็นตัวอย่าง อันนี้คือถ้าเกิด point เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ เราก็จะได้เกรด สี่ ตรงนี้เราได้ เก้าสิบ คะแนนนะครับ ครับ เราก็จะแสดงคอนโซลมันก็จะแสดงออกมาว่า you get grade four นั่นเอง หรือนะครับถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ เราก็จะบอกว่า else ครับ else แบบนี้แล้วก็ภายในวงเล็บปีกกา console dot log แล้วก็จะให้มันพิมพ์ว่า you get grade zero แบบนี้เลยนะครับ you get grade zero สมมุติว่าเราเปลี่ยนจากนี้เป็นเลขอื่น สมมติว่า ห้าสิบ มันก็จะบอกว่า you get grade zero นะครับ แต่ทีนี้เราจะมาทำ logic ให้มันเหมือนกับการตัดเกรดจริงๆ โดยใช้เงื่อนไขอีกตัวหนึ่งก็คือ else if else if เนี่ยเป็นการใช้เงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาจากจากหนึ่งเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เราจะสร้างเงื่อนไขอื่นเพิ่มขึ้นมาโดยใช้ else if ก็เขียน else if แบบนี้ else เป็นวรรค if นะครับ ภายในวงเล็บ เราก็จะใส่เงื่อนไขไปอีก point ที่มันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ เนี่ย เราก็จะให้มันให้มันบอกว่า you get grade three แบบนี้นะครับ you get grade three เสร็จแล้วผมก็จะ copy มาอีก แบบนี้ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ก็ get grade ทู แล้วก็สุดท้ายก็มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ก็ get grade หนึ่ง ไปแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาอ่าอันนี้นะครับเราได้ ห้าสิบ point มันก็จะมาแสดง you get grade หนึ่ง ถ้าเกิดเราทำบอกว่าเป็นเป็น หกสิบห้า มันก็ get grade ทู นะครับ ถ้าเป็น เจ็ดสิบห้า ก็ grade สาม แบบนี้ อันนี้คือ if else แล้วก็การใช้เงื่อนไขนะครับ หลาย ๆ เงื่อนไขเนี่ย เราสามารถทำได้อย่างนี้ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่า สมมติว่าเป็นเงื่อนไข true false นะครับ ถ้าเป็นเงื่อนไข true false เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน ตรงนี้ผมจะคอมเมนต์ไว้นิดนึงก่อนนะครับคอมเมนต์ตัวนี้ไว้ เสร็จแล้วเราจะมาสร้างเงื่อนไข true false โดยสมมติเป็นตัวแปรชื่อว่า pass แบบนี้ ให้ pass เนี่ยมีค่าเท่ากับ true ครับ หรือว่าจะใช้ false ก็ได้ สมมติว่าให้เป็น true ก่อน แล้วเรามาสร้างเงื่อนไข ถ้าเกิดว่า pass ครับ pass เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ true แบบนี้ เราจะใช้เท่ากับเนี่ยสอง สองครั้งเมื่อเราใช้ในกรณีใน if else statement เราจะใช้เท่ากับเนี่ยสองครั้งเพื่อเช็ค ทีนี้เราก็จะใช้วงเล็บเปิดปิด แล้วเราก็จะให้มันแสดงทางคอนโซลออกมา ก็เป็น console.log แล้วก็จะให้มันพิมพ์บอกว่า you you are pass ถ้าเกิดว่ามันเป็น true เนี่ย pass แต่ถ้าเกิดว่า else ก็จะให้มัน console.log บอกมาว่า you are fail แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟ ตรงนี้มันก็จะบอกว่า you are pass เพราะว่าตัวนี้เป็น true แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น false เราเปลี่ยนเป็น false ปุ๊บ มันก็จะ you are false นะครับ ทีนี้ในตัว if statement เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่พิมพ์เท่ากับเท่ากับ true แบบนี้เราก็สามารถลบตัวนี้ไปได้ครับ ก็ได้เหมือนกันก็คือตัวนี้มีค่าเท่ากับ pass เนี่ย ถ้า pass นะครับ ถ้า pass เนี่ยมันก็จะไปเช็คตัวเนี้ยด้านบนว่าจะเป็น true หรือเป็น false ถ้าเป็น true มันก็พิมพ์ตัวด้านนี้ออกมา ถ้าไม่ใช่ก็เอาตัวด้านล่างที่อยู่ใน else ออกมา อันนี้ก็คือเป็น if else statement ในการใช้งาน